ครับมาดูเตา เตาหุงข้าว เสร็จแล้ว ใช้ทั้งถ่านทั้งฟืนได้ อุปกรณ์ก็มีซีแพค ซีแพคประมาณ ห้าก้อน แล้วก็มีเหล็กเหล็ก เหล็กปองออยซื้อมายี่สิบบาท พอดีเตาเก่าพัง สภาพ อันนี้ใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะเตาเก่าเนี่ยซื้อมานานแล้ว แต่วันนี้พังมาใช้ทำเตานี้ใหม่ ทำเป็นครั้งแรก พวกนี้จะลองหุงข้าวดูสิมันเป็นไง แต่เตานี้ก็ ก็ก็ใช้ปูนหล่อเหมือนกัน ปูนซีเมนต์หล่อ ผมก็ใช้ปูนซีเมนต์หล่อ คงจะได้อยู่หลายหลายปีอ่ะ เพราะมัน ดูผมใช้ทำอย่างแน่นหนาเลยนะ ข้างในก็มีเหล็ก ครับ แค่นี้ก่อนครับ